เห็นแต่เห็นแต่พับถุง ต้องเอารองเท้านี่ อ้าวมันจะเห็นหัวกูกันนะ เฮ็ดงานคือเก่าจ้า พับถุงยางคือเก่าเด้อพี่น้อง
อืม ยา
พับอิหยังเกาะ ถุงค่ะ
อืมอืม
พับถุงใส่ขยะ อืม บ่มีผู้รับชมมีแต่ผู้รับฟัง ผู้รับฟังก็บ่มี ผู้รับชมก็บ่มี เดี๋ยวฉัน ฉันลองยืมโทรศัพท์เธอหน่อยสิ
เอาหัวหน้าทำไมไม่กินข้าว
ก๋วยเตี๋ยวจ้า
ก๋วยเตี๋ยวกินคนเดียวแล้วเหรอ
จ้า ถ้าเปิดไฟฉายอย่างนี้มันจะสว่างไหม โอ้ย เยี่ยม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  เนี่ย ถ้าเปิดไฟฉายอย่าง
แบตข้อยก็หมดแล้วบ่ทันได้เมื่อ
มันก็สว่าง ฉันก็จะไลฟ์สด อ๋อ ฉันลืมถือที่ไลฟ์สดมาด้วย มันก็แจ้งจั่งซี้ เออ โอเคถ้าเอา
โทรศัพท์ข้อยมันก็หมดไฟแหล้วมันมีสายชาร์จ
ที่จริงเรา เออ เอาใส่แบบนี้เนาะ โอ้ย แบบนี้ แบบนี้ เออ สว่างจริงๆ ไลฟ์สด ขอยืมโทรศัพท์แป๊บหนึ่งเด้อสาวพร
พับใหญ่โลดอืม
พับใหญ่บ่
พับสอง
อ๋อ บ่มีผู้ชมผู้เซมเลย ใส่เบิดแล้วบ่
นี่ดิ
มากันนะ
นี่
สบายดี สวัสดีจ้า พับถุงขยะอีกแล้ววันนี้ พับถุงขยะ เอาไว้ใส่ขยะพี่น้อง มื้อนี้เป็นจั่งใดอากาศข้างนอกฝนตกบ่
แต่ข้างนอกก็คือไม่คุก
ฮ้วย บ่ได้อยู่ดอก แต่ว่ามัน เราบ่ได้ออกไปอากาศภายนอกเนาะ แต่มื้อเช้าเห็นคือว่าฝนสิตก จั่งซี้บ่ลืมละแบบนี้
อืมครับโจ
แล้วก็พับสองเลย
อืม
อ๋อโอ้สบายดีสิบสองคนสบายดีเด้อที่เข้ามาเบิ่งเช้านี้พับถุงใส่ขยะคือเก่าพี่น้องมื้อนี้กินข้าวกินน้ำแล้วก็พักผ่อนพับถุงใส่ขยะผู้ใดอยู่ข้างนอกแหน่เป็นจั่งใดบรรยากาศฝนตกบ่บรรยากาศข้างนอกฝนตกบ่เซาแล้วพับถุงกินส้มดีกว่าหมากกะท้อนแต่ว่าหมากตองหั้นแหละเหลือครึ่งหนึ่งส้มแข้วแล้วซิมเบิ่งสิส้มหรือสิฝาดมันสิออกฝาดฝาดหน่อยหนึ่งเด้ <laughs> อืมฝาดฝาดส้มส้มหน่อยหนึ่งเปรี้ยวๆอืมใส่อันนี้น้ำพริก
เฮียดังวีก ขี้เกลือ
อืมพริกเกลืออืมส่วงเลยพี่น้องส่วงเลยพริกเกลือมีเป็นกระทุงเลยส่วงพี่น้องพี่น้องเฮ็ดหยังอยู่น้อตอนนี้น้อพากันเฮ็ดหยังอยู่น้อกินข้าวกินน้ำเบิดแล้วบ่กินข้าวเที่ยงเบิดแล้วบ่
สิค่ำเลยนี่
สิค่ำแล้วเนาะแล้วผู้ใดเฮ็ดไร่นาแล้วแล้วบ่ดำไร่ดำนา
อืม
จ้ำพริกเกลือแซ่บส่วงบาดเลย
มันร้อนเด้
เอ้าไฟฉายเขาเอาไปแล้วบ่มีไฟส่องแล้วพี่น้องเอ้ยมืดแล้ว
เห็นได้เดี๋ยวจะเอาโทรศัพท์ไปก่อน
อยู่ในความมืดนี่แหละเอ้าจะจะเอาไฟฉายไปผู้ชมข้อยไปเบิดเลย
เดี๋ยว
อืมเหลือสามคนมันอยากมืดๆหน่อยหนึ่งมื้ออื่นสิถือไฟแสงมาเวลาไลฟ์สดจั่งเห็นภาพแจ้งๆเนาะพี่น้อง
หรือว่าก็ไผนี่
เด้
คนเดียวบ่
สามคนเจ้าอย่าเว้าดังหลายข้อยสิไลฟ์สด
เดียวมันกล้วยมันจะใส่
หึ
กล้วยมันจะใส่
อ๋อบักกล้วยอั่น
อ๋อ
เอาอยู่ร้านนั่นแหละ
อ๋อ
มากินแหน่กินส้มแล้วก็กินกล้วยพี่น้องเอ้ย
มีจักคน
สองคน ฝากกด อันใดกดแชร์กดติดตามแหน่เด้อพี่น้อง คันผู้ใดกดติดตามแล้วก็คอมเมนต์มาบอกว่า กดติดตามแล้ว มีคนดูแล้วครับ ขอบคุณค่ะ ขอบใจหลายๆเด้อผู้ใดเบิ่ง ถ้ากดติดตามแล้วก็บอกแหน่เด้อ เดี๋ยว เดี๋ยวสาวนีสิไปกดติดตามคืน จักนาทีหกนาที สบายดี หวัดดีจ้า พักเที่ยง บ่แม่นพักเที่ยงนะพักบ่าย เดี๋ยวก็พามาพับ พับถุงใส่ขยะ อ๋อ ขอบ ขอบคุณเด้อสำหรับการยิ้ม หน้ายิ้มแป้นแป้น คันผู้ใดยิ้มก็แสดงว่าผู้นั้นมีความสุขเลยเนาะพี่น้องเนาะ
ตานี่
การยิ้ม สติกเกอร์เขาบอกว่าสติกเกอร์เนาะ เว้าตามข้อยเข้าใจนั่นล่ะ เจ้าก็ได้
ตานี่
<laughs> ไลฟ์สดยามใดก็มีแต่ผู้ติดตามสองคน สิบคน บ่ฮอดร้อยคนคือเขาจักเทื่อเนาะพี่น้องเนาะ <laughs> ผู้ใดเข้ามาก็ฝากกดอันนั้นแหน่เด้อ กดอิหยัง กดหัวใจ กดถูกใจหั้นนะ <laughs> กดหัวใจ กดถูกใจ แล้วก็คอมเมนต์มาแหน่เด้อ คันผู้ใดติดตามก็เดี๋ยวสิกลับ เดี๋ยวสิไปติดตามคืนเด้อพี่น้องเด้อ สิไปติดตามช่อง YouTube คืน สิไปเบิ่งบ้านเจ้านำ อืม ถ้าผู้ใดมีประสบการณ์ ผู้ใดมีประสบการณ์เรื่องไอ้เฮ็ด YouTube ก็คอมเมนต์บอกสาวนีแหน่เด้
อืม
อ
และอันนี้เป็นกูเลย
เพราะว่าสาวนีเฮ็ด YouTube บ่ผ่าน ยังบ่ผ่านเกณฑ์จักเทื่อ เฮ็ดเล่นมาสามปีแล้วยังบ่ผ่าน ผู้ ผู้ติดตามเราก็ได้เจ็ดร้อยกว่าคนหนึ่งพี่น้อง ตึงตึงตึง
ทำไมไม่ไลฟ์
ก็ได้อยู่
ใน TikTok
TikTok มีผู้ชมอยู่สองท่านพู้น ขอบคุณท่านผู้ชมสองท่านเด้อ สองคนเด้อจ้าที่ ที่ ที่เบิ่งสาวนีอยู่ อืม
อืม
ขอบใจจ้า
มันมาจากไหน
อันนั้นก็เอามาจากอันเดียวกันนั่นล่ะ มาจากบ่อนเดียวกันนั่นล่ะ มันมีอันน้อยกับอันใหญ่ พอ เหลืออีก เหลืออีกสามสิบวิก็สิฮอดสิบนาทีแล้วสาวนีไลฟ์สดแล้วก็สิได้จบไลฟ์เด้อพี่น้องเอ้ย มาทักทายกันจัก อั่น มื้อละห้านาทีสิบนาทีเนาะ ไลฟ์สด เดี๋ยวสาวนีเซาไลฟ์แล้วก็สิเข้าไปเบิ่งว่าผู้ใดไลฟ์แหน่ก็สิเข้าไปทักทายเด้อพี่น้องเอ้ย คนทางข้างก็หัวขวัญอยู่พี่น้อง หมู่เขาก็ว่าข้อยเว้าผู้เดียว เว้าผู้เดียวจั่งใดเว้ากับผู้ชมเนาะ เว้ากับพี่น้องหั้น พี่น้องเบิ่งอยู่คนหนึ่งหั้นเดะ เอาสิบนาทีแล้วลงไลฟ์ก่อนเด้อพี่น้องเด้อ บ๊ายบาย
อุปกรณ์น่าจะเกิด
<laughs> ขาตั้งกล้องก็บ่มีเนาะ เอ้า เฮ็ดบ่เป็นจ้อย เออ อันนี้จบไลฟ์